วันนี้นะครับเราจะมากับสี่ challenge ของการ drift จากหนังแอคชั่นสุดมันอนิเมะในตำนานแล้วจะทำได้จริงไหมทุกคน ผู้จัดการไม้นะครับยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ โยสวัสดีเพื่อนๆเป็นไงบ้างครับผมโจ้ จิรวัชร์ครับและนี่คือ
อาซิมแนนค่ะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Life ครับ บี เค ตามติดชีวิตสี่
เหรอ
อ้าวันนี้คิวดีวันนี้คิวดีปกติจะตามปึ้งวันนี้ไปไหนดีคะเธอ
วันนี้เราจะไปทำสวย
<laughs> ไม่ใช่นะตั้งแต่ชื่อคลิปเลยนะครับเพื่อนๆสงสัยไหมว่าไอ้ฉากแอคชั่นในหนังเนี่ยที่แบบ drift ไปว่ามือนึงแล้วยิงปืนโป้งโป้งโป้งไงมันทำได้ไหมเหมือนเมื่อก่อนเคยดูหนังแบบ Tokyo Drift ใช่ไหมโคตรเท่ทุกคนแบบว่าฮานฮะฮานโซโล เฮ้ยไม่ใช่นะมันลูฟี่ป่ะวะอ๋อนั่นมัน Star Wars ไม่รู้เรื่องเลยเธออะไม่รู้เรื่องเลย
รู้เรื่องที่เขาผมยาวๆไง
ถูกถูกแปลว่าเคยดู
เธอชอบทำให้เขาเหมือนแบบไม่รู้จัก
มันแบบว่า drift ขอเบอร์สาวใช่ไหมมีมีมี เดี๋ยววันนี้เราไปจำลองกันนะไม่ว่าจะเป็น John Wick ที่ขับแล้วยิงโป้งโป้งโป้งแล้วก็แบบหนังไล่ล่า drift มาแล้วหักรถฟึบเข้าที่จอดรถเลยเดี๋ยวเขาทำให้ดู
เอออันนั้นเท่ ได้จะรอดูดิฟเป็นหรือยัง
<laughs> นั่นแหละบอกเลยว่าเรานัดกับนักดริฟต์ระดับอาจารย์พี่ปองของเรานะรอเราอยู่ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์อ่าถ้าพร้อมแล้วไปสนามดริฟต์กันเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแต่ก่อนจะไปนะเราจะต้องไปทำสวยก่อนเพราะว่าเราต้องไปเจอแดดแล้วไหนหน้าตอนนี้แบบอ้วนมากก็เลยจะต้องไปทำหน้าเพราะว่าอยากหน้าเล็กแล้วก็อยากผิวดีก่อนที่เราจะต้องไปสนามดิฟ
ผู้ชายก็ไปทำได้แค่นี้
ใช่ผู้ชายก็ทำได้วันนี้ก็เลยจะลากโจไปทำด้วยกันเธอห้ามปฏิเสธต้องไปด้วยกันไป
ติง มาทำอะไรที่นี่ครับอาซิมแนน
ก็วันนี้กลัวหน้าใหญ่เพื่อการที่เราจะไปถ่ายแบบสวยๆนะใช
ผมก็เลยไปหาข้อมูลมานะครับสำหรับอาซิมแนนเนี่ยต้องดีที่สุดผมก็เลยพามาที่
่
Naruchon Clinic ที่นี่เนี่ยมีคุณหมอก้อยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปรับรูปหน้าให้เล็กกระชับได้ดีที่สุดอันดับต้นๆของประเทศนะทุกคนที่นี่นะมีสาขาเดียวไม่ใช่ไม่อยากเปิดหลายสาขานะครับแต่ว่าคุณหมอเนี่ยกลัวดูแลคนไข้ไม่ทั่วถึงสาขานี้เปิดมาแล้วสิบเจ็ดปีเดี๋ยวไปดูกันดีกว่านะว่าหน้าผมเนี่ยจะเล็กลงแล้วก็หล่อขึ้นขนาดไหนนะครับตามมาเลย คุณหมอสวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะแอบเห็นใน
ะ
ไอ จี อยู่แล้วว่าคือคุณหมอเด็กมากแล้วก็แบบผิวดีมากแล้วก็หน้าเล็กมากเลยค่ะก็เลยตามมาถึง Naruchon Clinic เลยค่ะคุณหมออยากให้คุณหมอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แพทย์หญิงณชนเทียนสปากุลนะคะ แพทย์ทางด้านความงามและก็เวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
ที่เราคุยกันเรียบร้อยเนี่ยว่าซิมแนนกับผมนะครับอยากจะมาแบบปรับรูปหน้าให้ดูเล็กดูดีขึ้น
อืม ใช่ ไปส่องใน ไอ จี มาค่ะคุณหมอว่าเห็นว่ามีเครื่องชื่อ Origio นะคะที่แบบมาแรงมาก
เครื่องนี้จะบอกว่าเป็นเคล็ดลับข้อดีก็คือมันทำเสร็จแล้วเนี่ยหนึ่งคือมันไม่เจ็บข้อสองก็คือมันไม่มีช่วงที่บวมและข้อสามก็คือมันเห็นผลทันทีคนไข้ทำเสร็จไปออกงานได้เลยทุกท่านยังไม่เคยมีเคสไหนไม่ประทับใจ
ค่ะ คุณหมอคิดว่ามีแนะนำอยากให้ทำอะไรบ้างไหมคะ
จริงหนูก็มีแก้มนิดหน่อยแต่ว่าถ้าถามจริงก็เป็นคนที่สวยมากอยู่แล้วหมอจะใช้เครื่อง Origio นะคะในการยกกระชับตรงนี้เพื่อให้ระหว่างคางของหนูกับแก้มของหนูเนี่ยมัน connecting เดียวกันเพื่อทำให้หน้าหนูน่ะเป็น oval shape ขึ้น
พร้อมเลยค่ะคุณหมอ
ตาเป็นประกายนะครับทุกคนออกมาเหมือนแบ็คพิงค์เลยได้ไหมครับ
<laughs> พร้อมแล้วค่ะไป
<laughs> ไป ตีดิง
ตอนนี้นะคะทุกคนก็ทำเสร็จแล้วลิซ่าเองที่เห็นได้ชัดๆเลยคือรู้สึกว่าหน้ายกขึ้นเลยเนาะตอนทำก็คือแอบจะหลับเพราะว่ารู้สึกว่าไม่เจ็บเลย
นี่เฮ้ยนี่ใครอ่ะอ๋อ สี่ร้อยห้าสิบช็อตของพวกเราที่ทำไป
ใช่ และถ้าใครนะคะที่อยากทำแบบแนนกับโจ้นะที่ Naruchon Clinic เขามีโปรโมชั่นอยู่นะซื้อ สามหมื่นห้าพัน ได้ gift voucher อีก สามหมื่น นะคะแล้วก็ซื้อ ห้าหมื่นห้าพัน นะคะได้ gift voucher อีก สี่หมื่นห้าพัน ทุกคน
คุณหมอใจดีมากๆและพิเศษกว่านั้นนะสำหรับ เอฟ ซี รายการเราที่ดูคลิปนี้อยู่ถึงตอนนี้นะแคปหน้าจอนะแล้วก็เอามาโชว์ที่ร้านเลยนะคุณหมอนะครับจะใจดีให้ gift voucher สามพัน บาทครับผม ถูกมากเลยงั้นวันนี้นะครับขอบคุณคุณหมอมากๆครับพวกเราขอบคุณนะครับตอนนี้พวกเราก็ได้หน้าเล็กลงแล้วนะ
ขอบคุณคุณหมอมากๆเลยค่ะ พร้อมไปดริฟท์รถแล้วค่ะ
บาย
To you, even though you're next to me, no matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you.
ทาดา
ตึงเป็นไงเป็นไง
ก็มาถึงที่สนามดริฟท์แล้วนะทุกคน
ปทุมธานีสปีดเวย์
เราไปทำหน้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
หน้านี่เล็กเลยเนี่ยโอ้โหดูดิก็จบ part ที่ซิมแนนชื่นชอบไปแล้วนะครับต่อไปจะเป็นเรียกว่า
ใช่
part ที่ซิมแนนชอบที่สุด
ไม่
วันนี้นะครับเราจะมากับสี่ challenge ของการ drift จากหนังแอคชั่นสุดมันอนิเมะในตำนานแล้วก็ TikTok Challenge เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะทำได้จริงไหมทุกคนสนุกแน่นอนวันนี้เราก็พร้อมกันแล้วนะครับสนามเนี่ยวันลุกเป็นไฟกันแล้วนะครับไปกั
ใช่ ไป
น เอาแล้วเพื่อนๆเมื่อกี้เราอยู่ข้างหน้าใช่ไหมเราเห็นแค่ธงใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศแบบว่าคึกคืนมากๆอะทุกคนเพราะว่าเขาจะมีแข่งดริฟต์วันที่สิบกับวันที่สิบเอ็ดนี้นะนี่โอ้ยอันนี้ครับมินิคูเปอร์เฮ้ยไม่ใช่มาดูบูธเราดีกว่าเพื่อนนี่ครับ จี ที อาร์ อาร์ สามสี่ V Spec เนอร์ Z จูนไม่ใช่นะเพื่อนพูดถึงงานดริฟต์เนี่ยไม่นึกถึงคนนี้ไม่ได้นะครับเรียกว่าเป็นอาจารย์ระดับประเทศพี่ปอนของเรานะทุกคนอ่ะพี่ปอนสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหสวัสดีครับอาจารย์ปอนตัวเป็นๆดีใจมากครับพี่เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นพี่ปอนนะครับในหลายๆช่องเนาะเพราะว่าตอนนี้พี่ปอนเปิดโรงเรียนสอนเลยใช่ไหมพี่ชื่อโรงเรียนว่า
ครับครับผมถูก Drive to Drift Academy เราแข่ง drift อยู่เนี่ยประมาณ สิบห้า ปีเราก็อยู่ทีมเดียวกับพี่กี้เนี่ยนะแล้วก็ได้ไปอยู่ทีมโตโย
พี่กี้
Japan ที่ญี่ปุ่นกับระดับแชมป์โลกทั้งหมดแล้วมีแฟนคลับเนี่ยแหละ inbox มาพี่ครับช่วยสอนหน่อยก็เลยปรึกษากับพี่กี้พี่กี้บอกเอ้ยก็ถ้าจะเปิดก็เปิดจริงจังเลยเพราะพี่กี้เคยมีประสบการณ์สอนที่ประเทศอังกฤษมาก่อนคือโรงเรียนเราจะพิเศษหน่อยนิดนึงเรามีรถเตรียมให้ขับพังยังไม่เป็นไร
อ่า โอ้ครับ โอ้โหคือมาขับก็ฟรีด้วย
include ในนี้หมด อ่ะเสียตังค์ขับ
อ๋อเสียตังค์นะครับเสียตังค์นะครับเรียกว่าไม่มีประสบการณ์แต่อยากเรียนรู้เนี่ยมาได้เลย
มาได้เลยเราจะมาเริ่มจากศูนย์เลยครับพอตอนหลังเนี่ยเราเอื้อสุภาพสตรีกับคนที่ขับไม่เป็นก็คือเรามีรถเกียร์ออโต้ด้วยตอนนี้
ไม่ต้อง โอ้มี drift เกียร์ออโต้ด้วยเหรอพี่
เป็นเกียร์ออโต้ด้วยใช่ครับผม
มันจะสนุกเหรอครับ drift เกียร์ออโต้
คือปกติแล้วเนี่ยอย่างพี่โจขับรถเนี่ยเราขับรถไปทางไหนครับไปด้านหน้าแรงจีที่เกิดขึ้นจะเกิดไปทางนี้
ไปใช่ครับ มันจะแบบดึงมาปุ๊บอย่างงี้ใช่
อ่าใช่แต่ drift
คือมาขับก็ฟรีด้วยเฮ้ยเฮ้ย
include ในนี้หมด โทษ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 นี่ drift เกิดด้านนี้ขนาดผลักยังอื้อเลยแต่ถ้าเป็นรถก้อนเหล็กที่เราพาเราไปอ่ะเราชินเมื่อไหร่เวลาพอเริ่มออกเนี่ยผมไม่เติมคันเร่งหรือจะให้หยุดผมก็เบาคันเร่งเพื่อให้กลับมาเป็นประโยชน์ในการขับรถในชีวิตประจำวันด้วยเดี๋ยวลองนั่งดูเดี๋ยวก็รู้นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ครับครับ ได้ แต่ว่าพี่บอลพาชมอันนี้นิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่าคันนี้จัดมาเต็มมากอันนี้คือปุ่มสตาร์ทใช่ไหมครับ
ครับครับ ฮะฮะ ไม่อ่าไม่ใช่ครับผม
อ๋อไม่ใช่
นี่เป็นระบบที่เขาบังคับของรถแข่งสมมติรถเกิดอุบัติเหตุปั้ง
ตัดไฟ
ไฟทั้งหมดดับหมดเลยเขาก็จะมีถังดับเพลิงต้องมีทุกคันเบาะกับ
เอานะ อ่ะดูข้างในก่อน
belt เนี่ย อ่าก็จะเป็นเบาะ เอฟ ไอ เอ คือว่าไหม้เหมือนกันแต่ไหม้ช้า safety belt ก็จะเป็น safety belt ที่รัดร่างกายเรานะครับให้ติดอยู่กับเบาะใช่ห้าจุดสี่จุดแล้วแต่ก็อันนี้จะเป็นเกียร์
ห้าจุด อืม
sequential ดึงอย่างเดียวดึงปึ้งปึ้งปึ้งเลยอ่าแล้วก็ถ้า
อ่าเกียร์ sequential
drift เนี่ยจะพิเศษหน่อยมีด้ามเบรกมือ
อันนั้น แล้วที่เหลือคือลดน้ำหนักให้หมดเลย
ไอ้พวกอุปกรณ์ที่ไหม้ไฟง่ายเนี่ยจะเอาออก
เรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า
body ก็คือเป็น Skyline อาร์ สามสิบสี่นะเป็นรถของนักเรียนเนี่ยแหละเราก็ถามว่าต้องการแบบแนวไหนคืออยากแข่งอยากแข่งเสร็จต้องการความสุดยอดเราก็เลยจัด
ครับ
สอง เค แซด นะครับตอน boost สองบาร์กว่าก็ประมาณพันม้าแต่รุ่นที่เป็น New Gen เนี่ยเขาก็จะกำหนดยางที่เป็นยางที่ไม่ค่อยเกาะเท่าไหร่นะพอไม่เกาะปุ๊บเราก็จะใช้เป็นรถ
ครับ
boost เอาเพื่อให้ขับได้
แต่ว่าคลีนมากเลยนะแล้วมีสลักชื่อเจ้าของด้วยไหมพี่ปอนถ้าบอกว่ามีนักเรียนมาบอกจารย์ครับผมลองแล้วชอบมากอยากได้แบบนี้เลยเนี่ยเท่าไหร่ครับ
ใช่ใช่ใช่ คือโดยปกติรถ drift เนี่ยมันก็จะเริ่มประมาณจาก ห้าแสน ทุกอย่างของปลอมมีขายแต่อันไหนที่เป็นเกี่ยวกับระบบ safety เนี่ยเราอยากเน้นให้ใช้ของแท้เพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วส่วนเครื่องยนต์เนี่ยคือเอาตรงมันก็แพงมากรวมถึงกล่องคอมพิวเตอร์ตรงนี้ก็จะใช้เป็น
เราต้อง
MoTeC เลยมูลค่ากล่องเดียวก็ ห้าแสน เกียร์อีก ห้าแสน ตัวเครื่องอีกก็ ห้าหกแสน นะครับ
ก็รวมๆแล้วก็ประมาณ สองถึงสาม ล้านบาทแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าสุดอยู่นะครับมาขนาดนี้แล้วผมแอบคุยพี่ปอแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะทำกันสาม challenge เหมือนในหนังเลยพี่แบบว่า drift โดนัท
ครับครับ
drift John Wick แล้วแบบยิงปืนพี่แล้วก็ drift แบบว่าจอดเข้าซองพอดี
โอ้ยอด อ่าอ่าอ่า
พวกเราสงสัยว่าความเป็นจริงมันจะทำได้หรือเปล่าเดี๋ยวรบกวนไปลุยกันข้างในกันพี่ปอน
ได้เลยครับผม
ไปลุยกัน นี่นะเพื่อนๆเมื่อกี้นะครับผมไปนั่งมาพันแรงม้าโอ้โหมันมากทุกคนรอบนี้จะให้ซิมแดงลองสัมผัสพันแรงม้านะครับ
ตื่นเต้นมากนะคะ
เป็นไงบ้างครับ
ตอนแรกใช่ไหมก็รู้สึกกลัวมากแล้วพี่เขาบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดไม่ต้องกลัวสนุกมาก
มาร่มมีร่มดีกว่าอีก เดี๋ยวเราซีนแรกก่อนเลยพี่ Tokyo Drift แบบฉากขอเบอร์สาวแต่ผมว่าหมุนรอบรถมันธรรมดาไปถ้าเกิดพลาดมันแค่ชนรถไงพี่อันนี้เราไม่เอารถเดี๋ยวเราให้ผู้จัดการนะครับคุณมายไปยืนแทน
อ่า อ๋อ
ใช่แล้วให้พี่ปอนหมุนปุ๊บครับ
คุณมาทำประกันยังครับมีประกันชีวิตเรียบร้อยครับ
มีประกันชีวิตยัง
ยังเลยค่ะ
โอเคจะได้ไม่
ง่ายๆค่ะ ขอทุนประกันร้อยล้านนะคะ
โอ้ร้อยล้านตายแล้ว ก็เป็นวิธีหาทีมงานใหม่ง่ายๆล้อเล่นนะทุกคนแล้วเดี๋ยวคุณปอนจะมาเลยแบบซ้ายขวาแล้วก็เข้าเลยใช่ไหม
โอเคได้จัดไปครับ
ผู้จัดการไม้นะครับยืนอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ลมอากาศดีเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน ขอเบอร์หน่อยครับน้อง นี่ขอเบอร์หน่อยเป็นไงเป็นไง
ฉันไม่รู้ว่าคุณคือใคร
นั่นมันเลียมเนลสันแล้ว
อ๋อ
เอาแล้วครับเพื่อนๆเมื่อกี้ challenge หนึ่งก็จบสิ้นไปเรียบร้อยครับโอ้ นี่ผู้จัดการของเราเกือบจะจัดเลี้ยงทั้งกองเลยเพื่อนๆได้แบบปึ๊บไปเนี่ย
ชิวๆตอนแรกกลัวแต่ว่ามันไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
ไม่กลัวเลยเหรอ อ่าโอเคโอเคถือว่าใจกล้าต่อไปนะทุกคน challenge ที่สองเรานะครับจะเป็นแบบว่า john wick กับเพื่อนขับรถดึงเบรกมือยูเทิร์นนะแล้วโชว์ปืนไปยิงปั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 งอย่างนี้นะครับ เรามาลองดูว่าจะทำได้ไหมเพื่อนนี่เราไปซื้อปืนของเล่นนะครับเป็นปืนยิงลูกพลาสติกนะครับบีบีกันนะลายเดดพูลนะเพื่อนๆเท่มากเลยนี่เฮ้ยมันมีแฮชแท็กทีม ดี พี ด้วยทีมเดดพูล
คืออะไร อ๋อเดดพูล
ปืนของเล่นอย่าจับเดี๋ยวยิงไส้แตกเลยนะนี่นี่นะทุกคนแล้วเราก็ได้ยิงอันนี้นะนี่อันนี้เป็นเป้าหมายของเรา
กดได้ปะอ๋อ ไหนลองยิงดิ
ยังไม่ได้ใส่ magazine นะน่าสนุกนะไปลองดูไป john wick พร้อมแล้วครับทุกคน ยังอยู่
มาทีมแนนทำไมครับ
มันตลกอ่ะทุกคนเหมือนโจรที่แบบพยายามจะยิงเอาเหมือนเดดพูลจริงนะเหมือนโจรห้าร้อยอ่ะที่พยายามจะยิงอ่ะแล้วมันไม่โดนอ่ะไม่รอดคอนเทนต์นี้ไม่รอด
จนห้าร้อย
ว่าเราโดนยิงตายหมดแล้วเลยพี่
นั่นแหละเลยครับไอ้ปืนนี่มันโดนแล้วแน่นไหมมันจะระเบิดไหม
ลองลองไหมพี่
เออ
เออ
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับ
รู้แล้วนะครับเพื่อนๆว่าในหนังกับของจริงมันเป็นยังไงบ้าหรือเปล่ามันจะยิงยังไงมือมันสั่นถึงขนาดนี้นะทุกคน
เออ โอ้โหโอ้โห
ไม่แต่นี่มันเป็นเม็ดเยลลี่โดนไปก็ไม่เจ็บนะทุกคนลองไหมพี่ เอาไหมพี่เอาไหมเฮ้ยเดี๋ยวพี่ปอจะขอลองยิงเองอ่าได้ โอ้โหสุดยอดสุดยอดพวกคน โอ้ยยิงได้ไงอะทุกคนอีกมือนึงขับอีกมือ ยิงแล้วโดนด้วยโอ้โหระดับอาจารย์นะครับใครอยากมาเรียน drive to drift นะครับพี่ปอนสอนเองเลยนี่เดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อให้ตรงนี้นะครับรับรองว่าเท่อยากได้แบบหนังแบบไหนก็ได้นะ และนี่ก็คือฉากสุดท้ายนะครับเพื่อนๆที่เราจะเห็นหนังแอคชั่นหลายๆเรื่องนะครับเอาไว้หนีการไล่ล่าที่พระเอกขับเออตืดตืดตืดมาด้วยความเร็วสูงแล้วดึงเบรกมือดริฟปุ๊บรถมันก็จะหมุนเข้าที่จอดรถพอดีปุ๊บ แต่ว่าทำได้ไหม
คิดว่าทำได้
แล้วเขาอะ
ทำได้เธอทำได้
<laughs> ไม่อยากจะขับโชว์ครับทุกคนครับ เอาละครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่าการที่ดริฟกันเนี่ยเราดูในหนังมันก็อย่างหนึ่งนะแต่บางอันเราก็ทำได้นะครับแต่การที่จะดริฟไปเหมือนหนังแอคชั่นแบบว่าโหยิงปืนกันขนมลายนะผมว่าน่าเป็นไปได้ยากเท่าที่
ไม่ก็คือเป็นการจัดฉากไง
มันก็คือหนังไงมันมี ซี จี ด้วยบางทีเขาไม่ได้ขับจริงนะเว้ยบางทีเขาขับในแบบ green screen นะทุกอย่างถูกเซตมาหมดเลยเป็นเวทมนต์ของวงการภาพยนตร์สนุกมากๆนะครับขอบคุณพี่ปอนด้วยนะที่พาพวกเราไปวันนี้นะจะว่าไปนะครับเพื่อนๆอยากให้พวกเรานะไปทำฉากแอคชั่นแปลกๆแบบไหนอีกลองคอมเมนต์มาได้นะครับจะไปดูกันว่าเฮ้ยมันทำได้จริงแท้มากน้อยแค่ไหนแน่นอนที่สุดนะครับใครอยากหน้าเล็กหน้าเรียวพร้อมออกกล้องแนะนำนะครับ Naruchon Clinic สนใจก็ลองติดต่อไปได้ตามนี้เลยเนาะยังไงวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามดูคลิปจนจบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ซับตะไคร้เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และตอนนี้ก็กำลังจะไปสู่หนึ่งล้าน sub รีบกด sub ให้ด้วยนะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
You wear a hat, they call that. Me, I'm the dad in the hat. You just like clubbing and clothes. Me, I like afternoon naps. Three happy meals for the road.